เอาดีครับพี่
Slow and they go so fast.
ก็ประสานงานให้ตลอดนะครับคราวที่เนี่ยทางท่านรัฐมนตรีก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็ให้มาหาแนวทางดูเพราะว่า มันจะต้องประสานหลายหน่วยงานอย่างบางเรื่องเนี่ยก็ต้องไปเกี่ยวกับจังหวัดด้วย นะครับโดยเฉพาะจังหวัดที่เลยก็ ยังไงเราก็พยายามดูแลให้นะครับ แต่ว่าคุณท่านทางการไฟฟ้ามากเลยนะครับว่า
ตามมติ ตามกฎระเบียบมีความรับผิดชอบแก้ปัญหาว่าให้ออกมติครม.
ให้ เพราะฉะนั้นมติครม.มันเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยทาง
วางแค่20 ตัน
ต้นไม้ก็ยังเป็นของราษฎรอยู่ แล้วก็อพยพไปเขาก็จ่ายค่าเพราะรื้อย้ายและสิ่งปลูกสร้างเนาะค่าหกอย่างประมาณนั้น แล้วก็โยกย้ายไปอยู่ที่ใหม่ให้
ของปีเนาะที่ปีจะส่งค่อนข้างก็คือว่าถ้าไปทางมติครม.อย่างเดียว ดินแล้วก็ไอ้ การเยียวยา
ครับ
การชดเชยที่ดินกับต้นไม้เนาะ ก็คือเรื่องของเรื่องก็ปีเกยได้ส่งหนังสือให้ ท่าน ผู้ตรวจการแผ่นดิน และเปิ้นก็ได้บอกเขตมาว่าให้ไปรวมกันทั้งฉลองราษฎร์และเวียงหงส์
ครับ
ตามมติ พอทำเสร็จแล้วตอนนี้ก็คือเอกสารเรื่องที่ดินกับต้นไม้เนี่ยเปิ้นได้ ส่งไปตี้ ตังกรุงเทพฯแล้ว หมายถึงว่าส่ง คงจะส่งกระทรวงพลังงานตวยเนาะ แล้วก็แหมเคสนึ่งก็คือเคสเกี่ยวกับเยียวยาตี้ดินกับต้นไม้เนี่ย เปิ้นหื้อทำเป๋น แหมเคสนึ่ง หื้อแยกออกจากเคสแรก เคสตี้สองนี่ก็คือ เฮาต้องก๋านหื้อเปิ้นเยียวยาเรื่องตี้ต้นไม้ เพราะมันมีปัญหาก็คือเฮาบ่สามารถไปทำกิ๋นได้
ครับ
มันไก๋เนาะ แล้วก็ข้อแม้ก็คือเปิ้นได้ติดประกาศไว้ว่าให้ไปทำประโยชน์ ได้ แต่จาวบ้านเปิ้นหันจาอั้นเปิ้นก็บ่กล้าไปทำละ บ่าเดี่ยวนี้ตี้ของเฮาก็เป๋นป่าทั้งหมดเลย แล้วนี่ ก็อยากหื้อเปิ้นได้จ่ายก้าตี้ดินกับต้นไม้หื้อ มีข้อเรียกร้องทั้งหมด ตี้ได้ส่งผู้ว่าไปเรียบร้อยแล้ว ทางกระทรวงพลังงานของจังหวัดได้ส่งเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ปี้ก่ำลังจะเดินทางไปปบ รัฐมนตรี
ครับ
วันตี้ 31 นี้เนาะ
ก็คือเปิ้นจ้วยเหลือต๋ามข้อเรียกร้องของชาวบ้าน
จาวบ้าน เจ้า
เรื่องก๋านไฟฟ้าเปิ้นว่าจะใด
ก๋านไฟฟ้าโดยรอบก็โดยตรงก็คือ ว่าอู้ถึงที่ก็ เปิ้นบอกว่าถ้ามีมติ ครม. ออกมา ก็ยินดีจะจ่ายให้
ตามมติครม.
ตามมติครม.
แต่ตอนนี้มติครม.บ่มี
อย่าง ที่เฮาข้อเรียกร้องของเฮาสองอันนี้ก็คืออยากให้มีมติครม.ออกมาจากกระทรวงพลังงาน คือรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานจะต้องออกมติสองอย่างนี้พร้อมกัน คือทั้งออกโฉนดที่ดินและเยียวยา แต่อันนั้นเนาะ
ทั้งหมดชาวบ้านทั้งหมดกี่รายที่รับผลกระทบ
341เนาะ
311 ครอบครัว
ค่ะครอบครัว
กี่หมู่บ้านครับ
หมู่บ้านเดียว
บ้านไหนครับ
บ้านหางหุงแต่ตอนนี้ย้ายมาอยู่บ้านเวียงหงส์
บ้าน
ที่ดินเดิมเป็นของหางหุง
ครับ
ปัจจุบันนี้ก็เรื่องเอกสารสิทธิ์เป็นของเวียงหงส์หมู่12
ครับในวันนี้นะครับ ผมก็มาติดตามนะครับเรื่องของ ความเดือดร้อนของชาวบ้านนะครับที่ ได้รับผลกระทบจากเหมืองแม่เมาะนะครับ ที่ทางหมู่บ้านก็ได้ท่านนายกนะครับและทางผู้พัฒนาไฟฟ้าเนี่ยก็ได้กรุณามาซึ่งเป็นวันหยุดนะมารับฟังนะครับโดยทางคุณแววดร.แววเนี่ยนะครับซึ่งเป็นสถานียุติธรรมรวมไทยสร้างชาติที่จังหวัดลำปางเนี่ยครับเป็นผู้รับเรื่องมานะครับครั้งที่แล้วเราก็ได้มีการดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาไปรอบนึงแล้วนะครับตอนนี้ก็มีการตามเรื่องของการในเรื่องของสาธารณูปโภคต่างๆวันนี้ก็มา รับรู้ความเดือดร้อนชาวบ้านอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เขา ในเรื่องของที่ทำกินนะครับซึ่งเขาไม่สามารถจะกลับไปไม่สะดวกการกลับไปที่ทำกินเดิมนะครับซึ่งเราคงต้องไปหาแนวทางการแก้ไขนะครับแล้วก็ในเรื่องของสิทธิทำกินต่างๆนะครับซึ่ง ผมก็พยายามที่จะไปนำเรียนนะครับ ท่านพีรพันธ์ สาลีวิภาคครับรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานให้รับทราบถึงปัญหานี้นะครับซึ่งจะได้หาแนวทางที่จะแก้ไขและช่วยเหลือชาวบ้านต่อไปนะครับตามที่ท่านนายกได้กรุณา ประสานงานมาให้นะครับและต้องขอบคุณพี่ภพด้วยนะครับที่จะเป็นเรียกว่าเป็นเครื่องจักรใหญ่สำคัญนะครับในการที่จะให้ข้อคิดและก็แนวทางในการแก้ไขครับ
ระยะเวลาในการดำเนินการที่ช่วยเหลือให้ชาวบ้านจะนานไหมครับ
อันนี้ผมก็ตอบไม่ได้นะครับเพียงแต่ว่า ตั้งแต่ที่เรารับเรื่องมาหลายเรื่องก็เดินหน้าแล้วก็สำเร็จแล้วก็ ถ้าไม่สำเร็จเราต้องมีคำตอบนะครับคือเราต้องมีคำตอบให้เขาว่าเราทำได้หรือไม่ได้เพราะอะไรนะครับแล้วถ้าทำไม่ได้ จะมีหนทางที่จะแก้ไข อย่างไรนะครับที่จะบรรเทาความเดือดร้อนให้คือเราก็พยายามทำเต็มที่ครับ
ฝากถึงชาวบ้าน อย่างไรบ้างครับ
ก็เมื่อกี้ที่พบเนี่ยชาวบ้านก็ชี้แจงก็เข้าใจกันแล้วก็มีแนวทางซึ่งท่านที่พบกับท่านนายกเนี่ยนะได้ประชุมหารือกันแล้วแล้วก็มีแนวทางที่จะหาทางออกนะครับ ถ้าแนวทางนี้ไปไม่ได้มีปัญหาเราก็ต้องดูแนวทางใหม่ที่เป็นไปได้นะครับเพื่อที่จะแก้ไขคือเราต้องเอา ความเดือดร้อนชาวบ้านเนี่ยเป็นตัวตั้งก่อน แล้วเราต้องพยายามที่จะเข้าไปแก้ไขตรงนั้นให้ได้นะครับ ซึ่งมันจะมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องระเบียบกฎหมายอะไรต่างๆ ก็ต้องไปดูว่าจะดำเนินการอย่างไรนะครับ เพื่อที่จะสามารถที่บรรเทาทุกข์ได้นะครับบางทีอาจจะไม่ได้100%นะครับ แต่อย่างน้อยก็ให้เขาได้มีความอยู่ที่ดีขึ้น หรือมีความได้ผ่อนคลายขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องพยายามทำให้ ครับ
คงจะจบในรัฐมนตรีท่านนี้นะฮะ
ก็ต้องเรียนว่า
ปัญหาของแม่เมาะ
ครับท่านรัฐมนตรีท่านพีรพันธ์เนี่ยท่านทำงานทุกวันนะครับ ทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับทำงานพักผ่อนอย่างน้อยมากครับวันละ 3-4 ชั่วโมงนั่นเองนะครับ ทุกเรื่องที่มาในสมัยของท่านเนี่ยท่านพยายามดำเนินการทุกอย่าง นะครับ ไม่ใช่เพราะของกระทรวงพลังงานนะแม้แต่กระทรวงอุตสาหกรรมที่รวมไทยสร้างชาติดูแลเนี่ยท่านนโยบายในการที่เร่งรัดการทำงานทุกอย่าง นะครับ วันนี้ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ดำเนินการไปแล้วที่เราจะเห็นผลงานของท่านนะครับว่าจะเป็นเรื่องของท่านพยายามแก้ไขในเรื่องของราคาน้ำมันในเรื่องของไฟฟ้าอะไรต่างๆนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันที่ท่านให้ความสำคัญนะครับกับชาวบ้านที่รับผลกระทบในที่นี้ที่เดียวนะครับ หลายที่นะฮะท่านก็พยายามที่เดินไปดำเนินการไปแก้ไขนะครับ ซึ่ง หลายพื้นที่นั้นบางทีเกี่ยวพันกับหลายหน่วยงานนะครับ เกี่ยวพันกับกฎหมายหลายฉบับ ท่านก็พยายามที่จะ ให้เราประสานงานให้ได้นะครับ เพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยได้รับผลตอบรับให้เร็วที่สุด ครับ
เพื่อแก้ปัญหา น้ำให้กับพี่น้องประชาชนครับ
มันติดปัญหาในเรื่องไหนครับเกี่ยวกับเจาะวัดน้ำอะไร
พื้นที่ป่า
พื้นที่ป่า
ครับผม
อืม ใช้งบประมาณของหน่วยงานไหนครับ
ของกองทุน
อืม ตอนนี้มันทำไม่ได้หรือว่าไงฮะ
ทำไม่ได้
ทำไม่ได้เพราะยังไม่ได้
ขออนุญาตใช้พื้นที่
อนุญาต
ขออนุญาตตั้งแต่ปี
ขออนุญาตแล้ว
ครับ
65ติดตามไปเขาบอกอยู่ที่กรม
56 56
66
ทำเรื่องตั้งแต่ปี56
56
ครับ
งบประมาณมันก็ตกไปไหมฮะ
ตกไปแล้วครับตกไปแล้วครับ
ครับตกไปแล้ว
อืม
ตามเรื่องเขาบอกอยู่ที่กรมอยู่ที่กรม
โอเคครับผม